ช่างเบิร์ดพามาดูเครื่องชงกาแฟนะครับ หลังจากที่เราล้างเครื่องไปแล้วนะครับ มาดูกันว่าสภาพจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูภายนอกก่อนนะครับ จะเห็นว่าอันนี้คือตัวหม้อต้มนะครับ หม้อต้ม ชุดของหม้อต้มเป็นทองแดงนะครับ เป็นทองแดง ตัวนี้ก็จะเป็นตัว flow meter นะครับ ตัวนี้ flow meter ตัวนี้ก็คือตัวปั๊มนะครับ ปั๊มคอปั๊มโรตารี่นะครับ คอปั๊มโรตารี่นะครับ สภาพ หลังจากล้างแล้วดูใหม่น่าทานกาแฟเลยทีเดียวนะครับ ดูจากภายนอกแล้วดูสดใสนะครับ เรามาดูตัว ตัวนี้คือตัว pressure switch นะครับทำหน้าที่ควบคุมอุณหภูมิ แล้วก็ เป็นตัวจ่ายไฟให้ฮีเตอร์นะครับ จ่ายไฟให้ฮีเตอร์ แล้วก็ ตัว ตัวหัวชงตัวนี้นะครับ ตัวหัวชงดูสะอาดขึ้นนะครับตอนนี้ตะกันตะกอนต่างๆที่ล้างออกนะครับ มันมันจะดู ดูสดใสนะครับ กลิ่นและรสชาติกาแฟมันมันดีขึ้นนะครับ หลังจากที่ล้างไปแล้วตะกันนะครับ ตะกันออกมาเยอะมากนะครับ ตามหัวชง ตามท่อต่างๆนะครับ ที่มันเป็นการไหลทางไหลของน้ำนะครับ เรามาเทสเครื่องดูนะครับ ว่าหลังจากล้างแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ดูเบื้องต้นก่อนเลยนะครับ หลังจากล้างสดใหม่ๆนะครับ ตัว steam นะครับ ตัวนี้วาล์ว steam steam นะครับ ถ้าเอาแก้วไปวางมันก็จะดูแรงนะครับ steam แรงมาก มันสามารถที่จะเบาลดเบาได้ นะครับ ตัวนี้เป็นแบบหมุนก็จะสะดวกกว่าตัวโยกนะครับ เรามาดูตัวขอน้ำร้อนตัวนี้นะครับ ปุ่มขอน้ำร้อน อ่า น้ำร้อนก็จะไหลสะดวกนะครับ ไหลสะดวก ปิด ตัว เรามาดูตัวชงนะครับ ตัวชงนี่ใส่ด้ามอัดไปแล้วนะครับด้ามอัด กดชงดูนะครับ น้ำก็จะไหลประมาณนี้นะครับ ไหลแรงกว่านี้ก็ไม่ดีนะครับ ไหลน้อยก็ไม่ดี ไหลแรงนะทำให้กลิ่นและรสชาติกาแฟมันเปลี่ยนไปนะครับผม หลังจากเอาน้ำไปแล้ว เราเอาน้ำไปใช้นะครับ ปั๊มก็จะเติมน้ำเข้าหม้อต้มเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือระบบการทำงานปกติของเครื่องนะครับ ถ้าน้ำร้อนพองไปจากหม้อต้มนะครับ มันก็จะมีเข็มเช็คระดับน้ำอยู่นะครับ เป็นเข็มเช็คระดับปริมาณน้ำ น้ำก็จะเติมเข้าไปใหม่นะครับ แทนที่ นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องล้างนะครับ ล้างหม้อต้ม ล้างท่อหรือว่าโอเวอร์ฮอลเครื่อง ประจำปีนะครับ อย่างน้อยปีละครั้งนะครับ เนื่องจากว่าการทำงานของเครื่องมันจะดีขึ้นนะ นะครับ แล้วก็กลิ่นและรสชาติกาแฟมันดีขึ้นด้วยนะครับ สนใจสอบถาม